สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาพระราชทานพวงมาลากับผู้เสียชีวิตที่ย้ายมาจากบ้านบางแค นายณรงค์พลละเอียดรองผู้ราชการจังหวัดราชบุรีได้เชิญพวงมาลาพระราชทานของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาวางหน้าหีบศพของนางรัชนีอนันโทอายุ หกสิบแปด ปีผู้สูงอายุที่อพยพหนีน้ำท่วมมาจากศูนย์พัฒนาสวัสดิการทางสังคมผู้สูงอายุหรือบ้านบางแคมาอยู่ที่ศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยวัดหนองหอยตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีแต่เนื่องจากนางรัชนีมีโรคประจำตัวอยู่แล้วคือโรคหอบหืดในช่วงที่ย้ายมาจากบ้านบางแคก็เริ่มมีอาการไม่ดีทางแพทย์ที่อยู่ประจำศูนย์พักพิงได้ส่งตัวนางรัชนีเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลราชบุรีตั้งแต่วันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมาและเสียชีวิตเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายนที่โรงพยาบาลราชบุรีด้วยอาการติดเชื้อในปอดอย่างรุนแรง ทางเจ้าหน้าที่บ้านบางแคได้นำศพของนางรัชนีมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดโสดาประดิษฐารามตำบลเขาแร้งอำเภอเมืองราชบุรีเป็นเวลาสามคืนและจะทำการฌาปนกิจในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในเวลา สิบหกนาฬิกา
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมนังวาธัมมาลัมมนังวายังยาสมิงสมเยอัญเยปิอาธิปติจสมุปปะกันโตยัง